นะ
รับไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
รับไปเลย
คุณลูกค้าขาสุดๆเต็มที่แล้ว 440,000 บาทถ้าไม่ได้ราคานี้ผ่านไปก่อน
ราคานี้น่าสนใจนะคะ
น่าสนใจ 440,000
ตัวรถสีดำคันนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มีไหมคะ
2 ประตูคูเป้
ใช่ค่ะคูเป้คันนี้
ใช้แล้ว 440,000 ได้สุดท้ายท้ายสุดเลยคุณลูกค้าอยากขายเช่นเดียวกันแต่ราคายังไม่ถึงจริงๆนะ
สีคลาสยอดนิยมค่ะ
สวัสดีค่ะ 30446
เท่าไหร่คะ สี่ทวนขอเศษหน่อยได้ไหมคะ
กดรับราคาเลย 440,000 ได้เท่านี้จริงๆเดี๋ยวขอกรรมการให้เดี๋ยวนี้เลย
ได้ 44 ใช่ค่ะ
ได้44สุดท้ายเลยค่ะ
434ได้ไหมคะ
กดเลยค่ะยืนยันราคาปุ่มเดิมสีฟ้าสีน้ำเงินขอบคุณค่ะกรรมการค่ะออนไลน์ราคามา 440,000 บาทขอกรรมการให้ขอบคุณค่ะราคานี้กรรมการขายให้แล้วค่ะมากกว่านี้เชิญได้ 2,000 มีคู่แข่งตามมาติดๆค่ะ442ราคาออนไลน์ 442,000 รับ1 442,000 รับ 2 442,000อะไรหมายเลข444
นับหนึ่งค่ะ นับสอง
444 444ตอนนี้ค่ะ 6,000 ราคาเปลี่ยน46ราคาออนไลน์อีกไหม2ไม้ได้ไหมถ้าได้มาเลยค่ะ 8,000 มาแล้ว 450,000 ได้ไหมได้ไหม2ประตูคู่เป48 440,000 บาทรับ 1 440,000 บาทรับ50ขอบคุณนะคะ
นับหนึ่งค่ะ
450,000 บาทนับ1
นับหนึ่ง
450,000 บาทนับ 2 450,000 2ราคาเปลี่ยนค่ะ454
นับสองออนไลน์ค่ะ
454ราคาออนไลน์ 6,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ46ราคาออนไลน์ค่ะ 456,000 รับ1 456,000 รับ 2 456,000ที่ออนไลน์หมายเลข
นับสอง
8,000 ก็ออนไลน์เลข6ถึงไหมถ้าได้เรียนเชิญเลยสักไม้นะ 450,000 บาทรับ 1 450,000 บาทรับ
นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ
2อีกท่านก็มารับกดได้กดนะ 458,000 บาทหมายเลข30215ได้มากกว่าเชิญค่ะ 458,000 บาทนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะ 458,000 บาทที่ 30215 30215รับไป 458,000 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ